สวัสดีค่ะ อาหารว่างในชีวิตจริงมาแล้ว อ่ะ อีเจยังไม่จบนะ
ยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบเลย
นี่กระโดดกระโดด โอ้โหเจ็บหัว
อย่า
เจ็บหัว
อย่า
เจ็บหัว
อย่าไป เล่นค่ะเล่น มากินกัน
แต่ฉันไม่กินไส้อะ
เอ้า ฉันก็ไม่กิน
แต่ยายทวดต้องกินไส้
พวกหนูไม่กินไส้
ลูกเบลเลอร์เลย ลูกเบลเลอร์เลยทุกคน
ใหญ่มาก
ไส้หมู ตุกเกียดไส้หมู ทุกคนอ้ำ อร่อยไหม อร่อยไหม
ถ้าคนขายดูคลิปนี้อยู่ ลูกใหญ่มากค่ะ ดูเหมือนสกุชชี่เลยนะ เดี๋ยวเราแกะก่อน ให้ฟังเอง
อร่อยมาก เนื้อมันเด้งๆอ่ะ อันเนี้ย แล้วดูไส้
ไส้ก็ใหญ่จะเกิน เดี๋ยวให้ดูไส้นะทุกคน เดี๋ยวเอาออกให้ดู โอ้ ทุกคน ดูไส้
โอ้ my god มาก
ดูไส้ ไอ้ทวดกินไส้ไหม
วางไปวางไว้เดี๋ยวมดขึ้นเดี๋ยวมดขึ้นเออวางไว้นี่ เออนั่นแหละ แล้ว
ไส้
เข้ากล้องไหมเข้ากล้องไหมลง
มันไม่กินไส้
YouTube เอาไหม
ฮะ
มาเข้ากล้องนะ
<laughs> ไม่ต้องเลยแหม
เฮ้ย
จะกินก็ต้องแข่งขันอยู่ใน YouTube ข้าวเหนียวก็แบ่งกันจะกินก็กินแบ่งกันกินคนละครึ่ง
ไม่อยากกินข้าวเหนียว
ทำไปเลย
ไม่อยากกินอ่ะ อร่อยมาก
จบแล้ว เฮ้ยเช้าแล้วทุกคนเช้าแล้ว เช้าแล้วทุกคน
นี่แต่ว่าเราก็ต้องค้างอยู่ตรงเนี้ย ค้างอยู่เลย ค้างอยู่
เดี๋ยวเราไปกินอาหารว่างก่อน
โอเค ถ้าทุกคนไม่มีเวลาก็ไปนั่งดูเลื่อนช็อตดูได้นะ นี่มัน อร่อย
เดี๋ยวเย็นเขาจะมารับเพราะไม่มีใครส่ง
อร่อย อร่อยที่สุด มีใครกินไหมจ๊ะ ทุกคนอ้ำไหมอ้ำ